ฝึกภาษาอังกฤษไม่ต่อเนื่องทำทำหยุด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 ทำทำนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณนั้นกำลังเป็นคนติดดี วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่า 5 สัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนติดดี จนทำให้ฝึกภาษาอังกฤษได้ไม่ต่อเนื่องจนประสบความสำเร็จ และมาดูกันว่ามีสาเหตุที่เกิดมาจากอะไร บางคนอาจจะถามว่าติดดีเนี่ยมันไม่ดีหรอคำตอบคือว่าไม่เลยค่ะ มันไม่ดีเลย สัญญาณที่หนึ่งนะคะที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนติดดีเนี่ยคือคุณน่ะรู้สึกทรมาน แล้วก็ลุ้นตลอดเวลาเลยเวลาที่คุณน่ะฝึกภาษาอังกฤษ สัญญาณที่ 2 ชีวิตปกติของคุณนะไม่ค่อยเครียดหรอก แต่พอเวลาที่จะต้องฝึกภาษาอังกฤษเท่านั้นแหละ ตัวเริ่มเกร็ง ใจเริ่มเต้น หน้าผากเริ่มตึง คอเริ่มตึง สัญญาณที่ 3 แค่คิดว่าจะฝึกภาษาอังกฤษก็เหนื่อยละ สัญญาณที่ 4 คุณจะรู้สึกว่าถ้าภาษาฉันยังไม่ถึงจุดที่ฉันคิดว่าดี ฉันก็จะไม่พูด แล้วก็จะไม่ยอมปล่อยไก่ สัญญาณที่ 5 คิดว่าเออฉันจะฝึกแบบนั้นแบบนี้แบบนี้แบบนั้น พอเอาความเป็นจริงก็คือทำได้น้อยมากเลย ซึ่งผลกระทบอะมากมายเลยค่ะ คุณจะสังเกตได้ว่าไม่ต้องถามหาเลยว่า คุณจะมีกำลังใจไหม จะพัฒนาความมั่นใจได้ไหม ซ้ำไปกว่านั้นความต่อเนื่องเหรออย่าพูดถึงเลยสำหรับบางคนนะพอเป็นแบบนี้ เหนื่อยจังเลย นอนดีกว่า แล้วคุณก็มานั่งสงสัยว่าเออแล้วทำไมฉันถึงไม่มีผลลัพธ์ แค่คุณมีอาการเหล่านี้มันก็ทอนพลังภายในของคุณไปเรียบร้อยแล้ว ดู 3 สาเหตุกันค่ะว่า 3 สาเหตุที่ก่อให้เกิด 5 สัญญาณเนี่ยมันมาจากอะไรกันบ้าง คุณจะสังเกตได้ว่าไอ้ที่มันมีประเด็นทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากภายในของเราทางนั้นเลยนั่นหมายความว่าสาเหตุทั้งหมดเนี่ยค่ะมันก็จะมาจากโลกภายในของเราล้วนๆเลยนะคะ สาเหตุที่1ค่ะมีความเชื่อว่าเป็นคนไม่ดีไม่ได้ เวลาที่ทำอะไรต้องดีตลอดเวลา ซึ่งคนแบบนี้จะเรียกอีกประเภทหนึ่งว่าเป็นคนที่ติไม่ได้เลย คนที่ respond กับคำคอมเมนต์หรือคำ feedback อย่างรวดเร็วที่ 2 คือเป็นคนที่สะกดจิตตัวเอง บอกว่าฉันเป็นคนดี อันนี้จะต่อเนื่องจากไม่ดีไม่ได้นะคะ เราจะมีมุมมองว่าแบบเนี้ยที่เราคิดว่าดี และเราถึงจะทำออกไป เพื่อที่เราจะได้เป็นคนที่ดูดี ไฮไลท์ตัวโตๆเลยสำหรับคำว่าฉันมีมาตรฐานของการเป็นคนดีของฉัน แต่อะไรที่ต่ำกว่ามาตรฐาน เราจะไม่ทำสิ่งนั้นโชว์ออกไป นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่ใครหลาย ๆ คนน่ะมีมาตรฐานเป็นของตัวเอง บางครั้งมาตรฐานเราก็สูงสูงสูงเกินไปจนเราเนี่ยค่ะ ไม่อนุญาตให้ตัวเองนั้นทำออกมาในแบบที่มันไม่สมบูรณ์แบบนั่นเองเราก็เลย suffer กับการที่ว่าเหนื่อยจังเลย เพราะมันยังไม่ได้ในตอนนี้นั่นเองค่ะ ปมที่ 3 นะคะ นั่นก็คือฉันไม่ผิดในโลกเนี้ยมีคนประเภทนี้จริง ๆนะคะ ที่ต่อให้ตัวเองทำผิด ต่อให้ตัวเองเป็นคนทำก็จะไม่ใช่ว่าตัวเองเป็นต้นเหตุนั่นคนประเภทเนี้ยก็จะเป็นคนที่เสพติดความถูกต้องผิดไม่ได้ ถ้าพวกคุณนะคะเป็นข้อใดข้อหนึ่งหรือเป็นทั้งหมดจากกรณีที่เซฟแบ่งปันมาทั้งหมดนะคะ ก็ให้รู้ไว้เลยว่าคุณน่ะไม่จำเป็นที่ต้องพยายามเป็นคนที่สมบูรณ์แบบตลอดเวลา เพื่อพิสูจน์ว่าฉันนั้นเป็นคนมีค่าและดีพอ แทนที่เราเนี่ยจะเป็นคนที่ติดดี แต่ให้เรานั้นเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ จนดีเรื่อยๆ นั้นน่ะ สุดท้ายแล้วมันก็ออกมาดีเอง ในแบบที่เราตั้งใจให้มันเป็น เท่านี้มันก็ออกมาดีได้เหมือนกัน แค่ฝึกที่จะเป็นคนที่จะดีขึ้นได้เรื่อยๆสำหรับใครนะคะที่อยากจะไปต่อและลงลึกอีกนะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่คอร์สปลดล็อกได้เลยนะคะ ที่หน้าไบโอได้เลยค่ะ